สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชาวเน็ตขุดเทียบแถลงการณ์แพทยสภาชัดๆ ปี ห้าหก กับปี หกสี่ หลังแสดงจุดยืน ชาวเน็ตติง แถลงการณ์แพทยสภา มีท่าทีกล่าวโทษผู้ชุมนุมว่ายั่วยุ เพื่อสร้างความชอบธรรมในการให้เจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรง และเพิกเฉยต่อกลุ่มที่ไม่ใช่บุคลากร ชาวเน็ตในโซเชียลมีเดียได้แชร์ภาพแถลงการณ์แพทยสภา โดยมีการเปรียบเทียบระหว่างแถลงการณ์แพทยสภา ฉบับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และฉบับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งพบว่ามีความแตกต่างกันในรายละเอียด และจุดยืนอย่างเห็นได้ชัด สำหรับแถลงการณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากและถูกประชาชนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าแก่นของแถลงการณ์มุ่งเน้นเพียงคำว่ายั่วยุเพื่อสร้างความชอบธรรมในการใช้ความรุนแรงต่อต้านประชาชนให้แก่เจ้าหน้าที่รัฐ กล่าวโทษว่าสาเหตุความรุนแรงมาจากกลุ่มผู้ชุมนุม กล่าวโทษว่าผู้ชุมนุมละเมิดกฎหมาย และกล่าวโทษว่าไม่ระมัดระวังตัวเอง ทั้งยังยอมรับต่อการใช้ความรุนแรงที่เหมาะสมและต่อต้านการใช้ความรุนแรงเฉพาะกับกลุ่มทางการแพทย์เท่านั้น แต่ไม่ได้ต่อต้านการใช้ความรุนแรงโดยทั่วกัน ซึ่งประชาชนคาดหวังว่ากลุ่มวิชาชีพแพทย์ควรจะมีการตอบรับที่มีมนุษยธรรมมากกว่านี้โดยในแถลงการณ์ฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระบุว่าแถลงการณ์แพทยสภาเนื่องจากขณะนี้เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้นในประเทศ มีการใช้อาวุธทำร้ายคนไทยด้วยกันเอง แพทยสภาขอให้ทุกฝ่ายหยุดทำร้ายบุคลากรทางการแพทย์ ตลอดจนอุปกรณ์ทางการแพทย์ รวมถึงรถพยาบาลตามหลักกาชาดสากล และขอให้บุคลากรทางการแพทย์ที่เข้าไปปฏิบัติการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ต้องไม่มีการเลือกฝ่าย ต้องถือความเป็นกลาง มีคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตามจรรยาบรรณแพทย์ไทยอย่างเคร่งครัด อันหนึ่ง แพทยสภาขอแสดงความชื่นชมต่อบุคลากรทางการแพทย์ที่เสียสละและมีจิตอาสาเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองในครั้งนี้ โดยไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์โลเลขา นายกแพทยสภา ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขณะที่แถลงการณ์ฉบับปีพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ ระบุว่า แถลงการณ์อนุกรรมการบริหารแพทยสภาเนื่องจากขณะนี้เกิดเหตุการณ์ชุมนุมโดยกลุ่มคนหลายครั้งในประเทศไทยจนเป็นเหตุให้ประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่และอาสาสมัครทางการแพทย์ได้รับบาดเจ็บดังปรากฏอย่างต่อเนื่องกรรมการบริหารแพทยสภาในฐานะองค์กรวิชาชีพทางด้านสุขภาพขอแถลงจุดยืนเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวคือหนึ่ง ขอแสดงความไม่เห็นด้วยกับการกระทำที่เป็นการยั่วยุการละเมิดกฎหมายและการใช้กำลังที่เกินความเหมาะสมของทุกฝ่ายซึ่งอาจนำไปสู่เหตุการณ์ที่รุนแรงขึ้นส่งผลต่อสุขภาวะของผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงประชาชนที่อยู่ในบริเวณหรือสัญจรผ่านพื้นที่ใกล้เคียง สอง ขอให้ทุกฝ่ายให้เกียรติและระมัดระวังที่จะไม่ทำให้เกิดอันตรายหรือความเสียหายใดๆต่อบุคลากรและอาสาสมัครทางการแพทย์ตลอดจนอุปกรณ์ทางการแพทย์และรถพยาบาลตามหลักกาชาดสากล สาม ขอหน่วยงานที่รับผิดชอบจัดให้มีระบบการให้การดูแลทางการแพทย์ที่เหมาะสมมีการติดสัญลักษณ์ที่ระบุว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่ชัดเจนเพื่อให้บุคลากรเหล่านั้นสามารถปฏิบัติการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บได้อย่างปลอดภัยตามหลักสากลที่สำคัญคือไม่เลือกปฏิบัติยึดถือความเป็นกลางมีคุณธรรมจริยธรรมและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัด สี่ ขอแสดงความชื่นชมต่อบุคลากรและอาสาสมัครทางการแพทย์ทุกท่านที่เสียสละและมีจิตอาสาช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ชุมนุมต่างๆโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงสมศรีเผ่าสวัสดิ์นายกแพทยสภาประธานอนุกรรมการบริหารแพทยสภา สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ